สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ ส่วนของเทคโนโลยีที่ได้รับการพูดถึงในช่วงนี้มากที่สุดนั่นก็คือ GDDR5X ซึ่งล่าสุดครับผู้ใช้สามารถดาวน์โหลดข้อมูล GDDR5X SGRAM เนี่ยได้จากเว็บไซต์ของ JEDEC แล้ว ซึ่งเป็น memory แบบใหม่ที่ทำให้อัตราการตอบสนองข้อมูลในการเล่นเกม ประมวลผลและระบบ network ด้วย bandwidth ที่สูงขึ้นกว่าเดิม ด้วยการยอมรับอย่างกว้างขวางสำหรับ GDDR5 SGRAM ทำให้มาตรฐานของ GDDR5X เนี่ยกลายมาเป็นองค์ประกอบสำคัญต่อการออกแบบการทำงาน เพื่อตอบสนองความต้องการในด้านประสิทธิภาพ ด้วยอัตราการรับส่งข้อมูลที่สูงขึ้นครับ โดยจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าของ GDDR5 ด้วยการรับส่งข้อมูลที่ไหลลื่นครับ โดยในการเปลี่ยนจาก GDDR5 มาเป็น GDDR5X นั้นเนี่ยแทบจะไม่มีความต่างในการทำงานของทั้ง 2 รูปแบบ โดยเฉพาะในแง่ของสัญญาณแต่ให้ประสิทธิภาพที่ต่างกัน แต่ก็อาจจะมีข้อสังเกตนิดนึงครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยยังไม่ชัดเจนว่า GDDR5X อ่ะที่มีภาพหลุดเมื่อตุลาคมที่ผ่านมา นอกจากแค่การเปลี่ยนเป็นมาตรฐานใหม่แล้วเนี่ยความเร็วที่ได้นั้นจะสูงกว่าเดิมมากน้อยเพียงใด หรือหากเปลี่ยน prefetch จากเดิม 32 บิตไปเป็น 64 บิตเนี่ยจะต้องมีการออกแบบ controller ใหม่ด้วยหรือไม่ เรื่องนี้ต้องติดตามดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ แต่มาถึงณช่วงเวลานี้ก็ยังคงดูนิ่งๆไปนะฮะไม่มีกระแสขยับของค่ายใดแต่อย่างใด โดยเฉพาะกับทั้ง AMD และ NVIDIA ติดตามข่าวสารนี้ได้จากทีมงาน NotebookSPEC ได้เลย กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube กันด้วย สวัสดีครับ